ถ้าจะเป็นนายหน้ามืออาชีพเนี่ยแค่ขายเก่งอย่างเดียวเนาะไม่พอนะครับสิ่งที่จะสามารถทำให้เรา success ในงานนี้ได้จริงๆเนี่ยคุณต้องรู้ทุกขั้นตอนอย่างละเอียด ยันไปโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดิน ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นตรงนี้แหละว่าไอ้ขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินเนี่ยมันมีรายละเอียดมันมีอะไรต้องเตรียมตัวบ้างนะครับเพราะว่าลูกค้าหรือเจ้าของบ้านที่เขามาให้เราดูแลให้เนี่ยเขาคาดหวังว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่คอยดำเนินการหรือคอยอำนวยความสะดวกต่างๆณกรมที่ดิน และเขาก็จะต้องมีนายหน้าเป็นที่พึ่งในการที่จะต้องบอกเขาว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เขาต้องทำอะไรบ้าง ให้การโอนกรรมสิทธิ์มันราบรื่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินนะครับ รวมถึงเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อให้เราสามารถดำเนินการได้แบบมืออาชีพ ข้อแรกครับเรามาคุยเรื่องเอกสารกันก่อนดีกว่านะครับ การเตรียมเอกสารเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าวันนี้การที่เราจะพาผู้ซื้อผู้ขายไปโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินเนี่ยไอการทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาครัฐต้องบอกว่าเอกสารมันใช้ค่อนข้าง fix นะครับแล้วก็มี detail ที่ต้องเตรียม ซึ่งถ้าเอกสารไม่ครบมันก็โอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น สอง ฝั่งนะครับระหว่างฝั่งผู้ซื้อกับฝั่งผู้ขายนะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ฝั่งผู้ขายก่อนแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตัวโฉนดที่ดินครับถ้าใครที่หลังโฉนดเป็นชื่อเราแล้วเลยเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้ติดแบงก์อะนะก็เอาโฉนดตัวจริงมาด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่ติดธนาคารอยู่นะครับก็เตรียมสำเนาโฉนดมา ซึ่งนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ติดธนาคารเนี่ยคุณต้องทำการแจ้งธนาคารก่อนล่วงหน้าประมาณ สิบห้า วันนะครับเขาเรียก process นี้ว่าการแจ้งไถ่ถอนว่าโอเค เราจะทำการขายแล้วนะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยก็จะทำการเตรียมตัวสำหรับการไถ่ถอนตรงนี้นะครับตัวเจ้าหน้าที่แบงก์เนี่ยเขาก็จะถือโฉนดตัวจริงเอามาให้เรานะครับอย่างต่อมาครับบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านนะครับเอาเป็นตัวจริงทั้ง สอง อันเลยนะครับโอเคแล้วก็ข้อต่อมาคือตัวสำเนาทะเบียนสมรสครับถ้าเกิดว่าคุณโสดเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณก็สามารถขายได้เลย ซึ่งถ้าใครมีตัวทะเบียนสมรสเนี่ยสิ่งที่ต้องมีด้วยอีกอย่างก็คือต้องมีคู่สมรสมาด้วยมาเซ็นด้วยเนาะแต่ว่าถ้าคู่สมรสไม่ว่างจริงๆนะครับโอเคคุณต้องเตรียมเอกสารที่ชื่อว่าใบยินยอมคู่สมรสครับอ่ะใบยินยอมคู่สมรสคือเอกสารที่จะบอกว่าโอเค ตัวไม่ได้มานะ แต่คือยินยอมให้คู่สมรสของเราอ่ะมาทำการขายทรัพย์สินชิ้นนี้นะซึ่งเอกสารแนบของใบยินยอมคู่สมรสเนี่ยก็จะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน ใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสเข้าไปด้วยนะครับในกรณีถ้าเป็นคอนโด คุณจะต้องเตรียมสิ่งที่เรียกว่าใบปลอดหนี้ครับใบปลอดหนี้เนี่ยคือการที่เรากับนิติบุคคลเนี่ยทำการเคลียร์กันเรียบร้อยว่าเราไม่มีหนี้อะไรค้างชำระนะพร้อมจะโอนให้กับเจ้าของคนต่อไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราต้องไปขอที่นิติบุคคลนะครับปกติเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันในการขอเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากถ้าไม่มีมานะครับกรมที่ดินไม่ให้โอนนะครับสำหรับประเภทคอนโดเนาะโอเค แล้วสำหรับมุมผู้ซื้อครับจริงๆเหมือนเหมือนกันเลยแค่โอเค เราไม่ได้มีตัวสำเนาโฉนด เราจะมาเป็นคนเอาโฉนด สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเรามีคู่สมรสก็ต้องมีคู่สมรสมาด้วย ซึ่งคู่สมรสเราเตรียมอะไรเตรียมเหมือนเราเลยทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตัวจริงนะครับตัวจริงเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเกิดคู่สมรสมาไม่ได้ก็มีใบยินยอมคู่สมรสพร้อมเอกสารแนบเหมือนกันกับทางผู้ขาย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือคุณเตรียมเงินเตรียมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วก็ติดต่อธนาคารที่เราจะทำการกู้มาให้เรียบร้อยธนาคารก็จะเตรียมเงินเตรียมเช็คมาให้เรานะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินที่ต้องเตรียมให้เรียบร้อยด้วยนะครับซึ่งถ้าใครที่เพิ่งเคยดูคลิปเราเป็นคลิปแรกเนี่ยอยากรู้ว่าเอ้ย ค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินมันมีอะไรและจริงๆมันแบ่งจ่ายกันยังไงบ้างเนี่ยสามารถเข้าไปดูด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมทำคลิปมาให้แล้ว ข้อต่อมาครับคือการจัดคิวและ recheck เอกสารต่างๆกับเจ้าหน้าที่ครับการไปกรมที่ดินนะครับถ้าใครที่เคยไปจะเห็นภาพมากๆว่าโหคนมันจะเยอะมากหลายๆครั้งนะอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันหรือทั้งวันอาจจะโอนไม่ได้ก็เป็นไปได้ ซึ่งนายหน้ามืออาชีพที่จะต้องดำเนินการการโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเนี่ยจริงๆเราควรจะรู้ว่าลูกค้าและก็เจ้าของของเราที่จะมาทำการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยสะดวกเวลาไหนกันยังไง แล้วก็ไปเตรียมตัวจัดตารางให้เรียบร้อยนะครับโอเคผมยกตัวอย่างเช่นการจองคิวก่อนเลยเนี่ยจริงๆการจองคิวเนี่ยเราควรจะไปจองตั้งแต่แรกๆนะสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าผู้ซื้อผู้ขายเราเนี่ยสะดวกมาตอน สิบโมงเนี่ยถ้าคุณไปตอน สิบโมงอ่ะโอนไม่ได้นะมันต้องไปก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อไปกดบัตรคิวหรือสมัยเนี้ยเขามีจองคิวออนไลน์กันแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น recheck เวลาให้เรียบร้อยว่าเราจะโอนเวลาไหนแล้วจองออนไลน์เข้าไปนะครับหรือว่าตัวเราไปจอง booking คิวก่อนก็ได้มันจะได้ราบรื่นนะครับยิ่งถ้าเราเตรียมเอกสารมาได้เรียบร้อยเนี่ยโอเคมันก็จะง่ายขึ้นเนาะสิ่งสำคัญมากๆที่ผมบอกว่า recheck กับเจ้าหน้าที่นายหน้าเนี่ยปกติเนาะเราควรจะมี contact เจ้าหน้าที่กรมที่ดินเพื่ออะไรเพื่อทำการสอบถามข้อมูลต่างๆหรือเพื่อทำการสอบถามรายละเอียดต่างๆในการโอนถ้าเรามี contact ของเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเนี่ยเราสามารถเตรียมเอกสารแล้วส่งให้เขา recheck ก่อนได้ว่าเอกสารที่เราเตรียมเนี่ยถูกต้องไหมนะครับไม่อย่างนั้นเกิดเราคิดว่ามันถูกแหละไปหน้างานเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ถูกโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่นะครับหรือยิ่งกรณีที่แบบเจอกันเยอะมากๆคือในกรณีที่ถ้าเจ้าของหรือลูกค้าไม่สะดวกมาโอนเองและเขาต้องเซ็นใบมอบอำนาจไอ้ใบมอบอำนาจเนี่ยเขียนผิดนิดเดียวเนี่ยกรมที่ดินก็ไม่รับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ recheck กับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินให้ดีก่อนว่ามีอะไรที่เราตกหล่นหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่เราต้องเพิ่มเติมไหมนะครับแต่เนิ่นๆนะถ้าเกิดว่ามีอะไรอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยเราจะได้สามารถเตรียมตัวได้ทันข้อต่อมาครับคือการลงนามในเอกสารและตรวจสอบความถูกต้องครับเอกสารนะครับทุกเอกสารนะถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารสำคัญที่ต้องเกิดการเซ็นสดที่กรมที่ดินเนี่ยต้องบอกว่าอย่าให้ลูกค้าเอาไปเซ็นก่อนหรือดึงออกมาให้ลูกค้าไปเซ็นเองอะไรแบบนี้นะครับทั้งหมดต้องเกิดขึ้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าช่องเจ้าหน้าที่จะให้มาเข้าช่องแล้วก็เซ็นกันตรงนั้นต้องมีเจ้าหน้าที่คอยกำกับอยู่นะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับยกเว้นแต่ว่าเอกสารส่วนตัวที่แนบกับใบมอบอำนาจหรือใบยินยอมคู่สมรสเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับก็โอเคต้องเซ็นมาตั้งแต่ที่บ้านเนาะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเซ็นสดนะครับไม่ใช่ว่าแบบเป็นสำเนาได้นะครับต่อให้เป็นสำเนาที่เรา copy เนี่ยลายเซ็นก็ต้องเซ็นสดแล้วก็เขียนกำกับให้เรียบร้อยซึ่งไอ้ตัวเขียนกำกับเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้สอบถามจากเจ้าหน้าที่กรมที่ดินว่าเอกสารนี้ให้เขียนกำกับอะไรให้เราถามกรมที่ดินเลยว่าจะให้เขียนกำกับว่าอะไรนะครับอันนี้ต้องเป๊ะนะครับบางทีเขียนกำกับผิดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับอาจจะต้องเสียเวลาไปนั่งเตรียมเอกสารส่ง messenger มาใหม่อะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น recheck กับกรมที่ดินให้เรียบร้อยก่อนเรื่องของการเขียนอะไรต่างๆลงไปในเอกสาร step ต่อมาก็คือการชำระเงินครับซึ่งการชำระเงินเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้ คิว อาร์ code เรามานะครับแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยไปชำระที่การเงินนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับมันคือการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆณกรมที่ดินนะครับซึ่งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จริงๆแล้วตัวเราต้องเตรียมมาไว้ก่อนที่เราจะมาโอนอยู่แล้วนะว่าค่าใช้จ่ายมันจะเป็นประมาณไหนนะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็มีทางเว็บไซต์ของทางกรมธนารักษ์เองนะครับหรือมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่สามารถใช้คำนวณค่าใช้จ่ายณกรมที่ดินที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยแบบแม่นมากๆตรงนี้เนี่ยเราก็ให้เจ้าของหรือลูกค้าเตรียมให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะสรุปมาให้เป็นก้อนเลยว่าโอเค มีอะไรเท่าไหร่บ้าง ตรงนี้เนี่ยนายหน้านะครับเราก็ทำการโอเคโชว์ให้ลูกค้าและเจ้าของดูแล้วก็เรียกเก็บเงินแล้วก็นำไปจ่ายนะครับพอจ่ายที่การเงินเสร็จปั๊บการเงินก็จะให้ใบเสร็จมานะครับมีสองใบนะครับมีใบสีฟ้ากับใบสีเหลืองใบสีเหลืองเนี่ยเราก็เอาไปส่งคืนที่เจ้าหน้าที่กรมที่ดินที่นั่งประจำช่องที่เราเซ็นเอกสารดำเนินการต่างๆนะครับส่วนใบสีฟ้าปกติเนี่ยก็จะให้ทางเจ้าของเก็บกลับไปนะครับซึ่งถ้าลูกค้าอยากได้ด้วยเนี่ยที่กรมที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีที่ถ่ายเอกสารอยู่แล้วเนาะก็ไปถ่ายสำเนาให้ลูกค้าเก็บกลับไปก็จะได้เห็นว่าโอเคแต่ละคนใครมีจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรลงไปบ้างสุดท้ายครับ process นี้ชื่อว่าการรอการสลักหลังโฉนดนะครับสลักหลังโฉนดก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบเอกสารต่างๆเนาะแล้วเขาก็จะเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดเนี่ยจากผู้ขายได้ทำการขายเปลี่ยนมาให้เป็นผู้ซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งพอเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราก็จะได้เอกสารกลับมาครับเอกสารเนี่ยมีสองตัวที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็สำคัญมากๆจะมีใบแรกก็คือโฉนดนี่แหละครับส่วนอีกใบหนึ่งก็คือตัวใบสัญญาซื้อขายนะครับซึ่งจะออกจากกรมที่ดินมาเป็นหลักฐานว่าผู้ซื้อและผู้ขายได้ทำการซื้อขายกันนะครับตรงนี้ครับนายหน้าก่อนที่จะยื่นกลับไปให้ลูกค้าและเจ้าของนะครับให้ทำการตรวจสอบให้ดีว่าชื่อต่างๆรายละเอียดต่างๆในสัญญามีสะกดผิดไหมนะครับรวมถึงหลังโฉนดด้วยนะไอ้หลังโฉนดที่สลักหลังเปลี่ยนชื่อเนี่ยมีสะกดผิดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดผิดจริงๆเราแค่ยื่นกลับไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งเขาว่าเอ้ยชื่อผิดรายละเอียดตรงนี้ผิดเดี๋ยวเขาก็แก้เอกสารมาให้ใหม่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ตรวจสอบมาเห็นที่หลังเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะเพราะว่ากลายเป็นชื่อเขาแบบนามสกุลผิดอ่ะมันเป็นอีกคนนึงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องใหญ่นะนายหน้าตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะว่านี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการโอนกรรมสิทธิ์เท่านี้การโอนกรรมสิทธิ์ของเรานะครับก็เสร็จสิ้นทุกกระบวนการเรียบร้อยและนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินนะครับที่จริงๆนายหน้ามืออาชีพเนี่ยควรจะต้องรู้และดำเนินการให้กับผู้ซื้อผู้ขายได้เป็นอย่างดีนะครับรับรองว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถดำเนินการตามขั้นตอนนี้ได้หมดหรือต่อให้วันนี้เราไม่ใช่นายหน้านะครับวันนี้เราเป็นผู้ซื้อผู้ขายที่เราซื้อขายกันเองเนี่ยถ้าเราสามารถเข้าใจ process ต่างๆนี้นะครับอย่างน้อยขอแค่เข้าใจนะแล้วก็เอา process ต่างๆเนี้ยไปถามกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็ได้เท่านี้การโอนกรรมสิทธิ์ของเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามาเจอข้อผิดพลาดในการโอนกรรมสิทธิ์ในการที่วันนี้เราอยากจะขายบ้านเราอยากจะได้บ้านเราโอ้โหใช้เวลานานมากกว่าจะขายได้สุดท้ายเราจะได้ไม่ต้องมาตกม้าตายตอนสุดท้ายที่กรมที่ดินก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ